เมื่อเวลา 7 นาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทรงธรรมจังหวัดกำแพงเพชรได้รับแจ้งจากผู้โดยสารว่ามีรถทัวร์ประจำทางของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งจอดรถไว้ข้างทาง ก่อนที่คนขับจะทิ้งรถและผู้โดยสารไว้บนรถและเดินหนีไป จึงประสานไปยังหัวหน้าหน่วยทางหลวงนครชุมพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชรร่วมตรวจสอบช่วยเหลือค่ะ โดยเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงถนนพหลโยธินขาขึ้นเหนือเขตบ้านทรงธรรมหมู่ 3 ตำบลทรงธรรม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ข้างทางก็พบรถบัสโดยสารสีฟ้าขาวของบริษัทอินทราทัวร์หมายเลขทะเบียน 15-9952 กรุงเทพมหานคร จอดอยู่นะคะ ตรวจสอบทราบชื่อคนขับรถที่มีปัญหาก็คือนายศักดิ์วริศประวันเทาอายุ 40 ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดินไปตามถนนอีกฝั่งและขณะนี้ก็ยังไม่พบตัว จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ทราบว่ารถทัวร์คันดังกล่าวเดินทางออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิต ตั้งแต่เวลา 20:30 น.ของคืนวันที่ 28 ธันวาคม มีผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวมทั้งหมด 48 คน เมื่อเข้าเขตจังหวัดกำแพงเพชร รถทัวร์ได้จอดแวะรับประทานอาหารนานชั่วโมงครึ่ง จากปกติเนี่ยนะคะที่จะจอดให้ผู้โดยสารรับประทานไม่เกิน 30 นาที พร้อมกับมีการเปลี่ยนคนขับรถผลัดที่ 2 หลังจากขับออกมาได้ประมาณ 20 กิโลเมตร ทางรถทัวร์ก็ได้จอดข้างทางอีก 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นนะคะก็ขับออกจากจุดที่ 2 ไปอีกประมาณ 40 กิโลเมตร เข้าเขตอำเภอเมืองกำแพงเพชร รถทัวร์ก็ได้จอดนอนที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรอีก 30 นาที ก่อนที่จะขับต่อไปและมาจอดที่จุดเกิดเหตุดังกล่าวจนเกิดปัญหาขึ้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงประสานไปยังบริษัทของรถทัวร์คันดังกล่าวเพื่อประสานขอรถมาเปลี่ยนนำผู้โดยสารเดินทางไปต่อยังสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะมีการหาตัวคนขับรถช่วงที่เกิดเหตุมาสอบถามต่อไปค่ะ